สวัสดีค่ะ เช้านี้มาเก็บฝรั่งกันนะคะ มีเหลือให้เก็บบ้างไหมเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วหนึ่งลูก ไม่ค่อย ขาว เก็บฝรั่งกันนะคะ มาเก็บฝรั่งกันนะคะ เก็บออกให้หมดเลย อุ้ยตายแล้วค่ะ ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ใส่ตะกร้าไว้ก่อนค่ะ เราห่อไม่ได้ดีค่ะมันก็จะ มีเพลี้ยมีอะไรติดอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นทางนี้ค่ะ <coughs> ต้นของเราทางนี้มีเหลือบ้างไหมเอ่ย ว่านี่เน่าแล้วเนี่ย เน่าแล้วค่ะ ห่อไม่ได้สวยก็เน่าทิ้งนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ไม่กอดไม่กอด อันนี้พันไร้เมล็ดนะคะ อันนี้พันไร้เมล็ดค่ะ พันไร้เมล็ดนะคะ โอ้โหไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยงามค่ะ มันก็สวยอยู่นะคะ เก็บออกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังเล็กอยู่ โอ้ต้นตรงนี้ พอเก็บหรือยังเนาะ เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้ก่อน ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเราไปดูต้นทางนู้นอีกนะคะ ต้นตรงนู้นมีอยู่ อุ้ย ฝรั่งเศสฝรั่งเศส ฝรั่งเศสค่ะ ได้แล้วค่ะฝรั่งเศส ได้แล้วค่ะโอ้ยยุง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 เยอะค่ะยุงเยอะ อุ้ย เจ็บตะปาด โอ้ หมดแล้ว เหลือตรงไหนอีก นี่ก็หมดแล้ว ได้แล้วอีกคู่หนึ่งค่ะ <coughs> อีกคู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันนะคะ ว่ามีไหม โอ้อันนี้เสียแล้ว เราไม่ได้ว้ายเล็กอยู่ เก็บไปเถอะ เก็บไปเถอะนี่ต้องห่อใหม่แล้ว ยังไม่โตนะคะเล็กเกิน หมดแล้วค่ะ ไปดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมีไหมเอ่ย โคนเนี่ย แก่หรือยังเนี่ย แก่แล้วแก่แล้ว โอ้โห รังเป็ดให้ยุงกัด เก็บให้หมดเลยค่ะ จะได้ตกแต่งใหม่อีก ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะอย่างสวยเลย อย่างสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ แถวนี้มีบ้างไหม โอ้โหเน่าใน เน่าหมดเลยเราไม่ได้ห่อกระดาษ จริงๆต้องห่อกระดาษอีกนะคะเนี่ย อันนี้ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ค่ะ โอ้ยเน่าในเน่าในหมดเลย ไม่ได้เก็บ ว้ายหลุดมือ หลุดมือหลุดมือหลุดมือ โอ้โหลูกบักใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ